นางสุดาโทคำทึงครับ ท่านที่หกนะครับ นางกาญจนาพรวรรณสิริครับ ท่านที่เจ็ดนะครับ นางเพียรทองคำทลิครับ ท่านที่แปดนะครับ นางศรีสะอาง อิ่มวิจิตรท่านที่เก้านะครับ นางบุญล้วนพาแสง ท่านที่สิบนะครับ นางบุญยังทักขินัย ท่านที่สิบเอ็ดนะครับ นางสุรินทร์จันชา ท่านที่สิบสองนะครับ นางสมหวังศรีโสดาพลนะครับ ท่านที่สิบสามนะครับ นางโชติกาบางทราย ท่านที่สิบสี่นะครับ นาง บุษบาอดทนนะครับ ท่านที่สิบห้านะครับ นางจันศรีเลิศไทยนะครับ ท่านที่สิบหกนะครับ นางศูนย์ชาวหนองบัวครับ ท่านที่สิบเจ็ดนะครับ นางสมานจันชา และท่านสุดท้ายนะครับ นางทองเลื่อมพิมพ์สุวรรณครับ
พร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชุดการแสดงอีสานเมืองม่วนครับผม
เชิญเด้อ เชิญมาฟังทั้งพี่น้องพี่ทั้งหลาย ข้าสิยายเป็นก่อน เรื่องราวพ่อหู หันมาดูทางพี่อีสานเท่าเน่าบน บ่ว่าลำและฟอนสะอ่อนโอ้ มวนยิน หมู่ไทยเฮาบ่สิ้น เหตุเก่าของหลัง บ่ให้เสียเพพัง ต่อเติมเสริมไว้ เอาเด้อในตอนนี้ ตอนนี้สิลีลาวาทาอุปมาใส่เรื่องเมืองบ้านที่อีสานขอจะต้านไขต่อความล้ำฉันสิลำมาจาสู่ฟังวัน มีหลายลำวัฒนธรรมเลือซา เลือซาสืบกันมาแต่เข้าคนเฒ่าแต่หลังไผอยู่ยังก็มีแต่ความสุขทุกบ่มีมาผ่านปานวิมานเมืองฟ้า ปูปลากุ้งหอยหน้าเลียบฟัง เลียบฟังคนหลังมาจากจนคนได้เห็นหน้า ลมพัดกาตะเวนอ่อนสีแสดยามเมื่อแลงอ่อนเสียงหมูสากุณาหองของกินนี้มีมาหลายหลากธรรมชาติแต่งไว้ให้เฮาได้อยู่กินบ่ได้สิ้นทุกอย่างพอมีประเพณีดั้งเดิม ต่อเติมเสริมซ้ำ วัฒนธรรมบ่มีวันสูญสิ้น วัฒนธรรมบ่มีวันสูญสิ้น คู่ธานินถิ่นอีสานตลอดมา ประเพณีสุดสวยงามตา ดีลำบุญกฐินผ้าป่าอยู่บ่อนใดก็ลงมาเอาบุญบ้านเฮา เดือนสี่บุญพระเวสสันดรเป็นตาอ่อนซ้อนแห่กันลอนยามแลง เบิ่งคุ้มไต่จักเสียงกลองเสียงแซ คุ้มกลางบ้านกับพากันฟ้อนแยงคุ้มเหนือกับมาแหงจักเสียงแคนเสียงพิณ ยังยินประเพณีเดือนห้าเย็นชื่นอุราบุญมหาสงกรานต์ โฮมตุ่มหมู่เฮาลูกหลานขอพรผู้เฒ่านำบ้านต่างสุขสำราญทั่วสถานถิ่นแดน เดือนหกมาเอาบุญบั้งไฟ ผาแดงนางไอเต่าใส่ห้องขบวนเบิ่งคุ้มไก่เสิงมาเป็นตามวนบังไฟบ่ขึ้นเขาเฮงพากันมวนอากาเนเสสวนส่วนเอากันลงตมบ่ มีลมประเพณีแต่เก่า แต่เก่าอันนี้เพียงแต่เว้าย่อขึ้นวางตอนขอหับตอนท่องเที่ยวเมืองอีสานสุขสำราญงามตาสู่อันเพียงพร้อมสองไปนาอารามเมืองหุงไผกะหมายมาดมุ่งอีสานให้หุงเฮืองบ่สร้างเรื่องเครื่องเหตุกระทำผิดเศรษฐกิจพวมดีที่อีสานเฮานี่สามัคคีไว้มีน้ำใจปันแบ่งอย่าได้แหนงในหน้าสนสันบ่แบ่งกันเว้าสำนีสากรนกกลอนบ่ได้มันผิดไป โปรดอภัยเยี่ยมฟัง
ครับขอเสียงตบมือให้